ป้าเอกอาบน้ำเสริมหล่อเสริม
มาถึง
มาแล้วมาแล้วประนอมสุดพุ่มนี่ไงตัวจริงเสียงจริงถอดแม่หน่อยถอดแม่หน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
แมทไม่สวยอ่ะ
เออ
ฟันก็หรอ
เออ
มา
ไหนกี่คนกี่คนถ่ายนะจะถ่ายรูปทำปกหน่อยมามามา
หลานอยู่ไหนกันไม่รู้สองคน
ออกทีวีกันหน่อยเนี่ย อ่า
อีกสองคน
อ่าขับทึบกันมานิดนึงมองกล้องสวยๆครับ สวัสดีครับฮัดบีดหน่อยทำรักหน่อยดินี่ธรรมดาที่ไหน เสื้อสีชมพูประนอมสุดพุ่มนะครับตัวจริง คนนี้ชื่ออะไรครับ คนพี่ชื่ออะไรครับ
วันนา
วัน พี่สาวพี่สาว
วันนา พี่เป็นพี่สาว
จันการค่ะ จันทการ
จันทการ
เป็นน้องแฟน
โอ้ก็มาแพ็คคู่มาเป็นครอบครัวนะครับ
มีอยู่สองคนในสองคนอยู่หลาน
มีสองคนคนขับรถลูกสาว
ประนอมสุดพุ่มมาแล้ว รู้สึกอะไรรู้รู้จักกับพี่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 ลินด้วยใช่ไหม
เมื่อเช้าก็โทรหาอยู่
อ๋อ โอเค
เอามาขามมาฝาก
มามาพอดีพอดีต้าเขาจะเอาพ่อเอกอาบน้ำพอดีเลย วันนี้โชคดีมากพ่อเอกไม่ได้อาบน้ำกี่วันเนี่ย เป็นอาทิตย์ละ
เป็นอาทิตย์กว่าแล้ว
น่ะเนี่ย ได้อาบน้ำแล้ว
ตั้งแต่วันที่เก้าอ่ะ
เออพ่อเอกก็ไม่ค่อยสบายด้วยไอ้ตรงนั้นอ่ะ
ดูอาบน้ำมาหลายครั้ง
น้ำมันน้ำมัน
อ๋อนี่คนนี้เหรอฮะที่เลี้ยง
แล้วแต่ไม่ได้มาเห็นจริงๆสักที
ครับผมครับผม
เนี่ยน้องตา
ก็เนี่ยน้องต้า
วันพูดใจ
เดี๋ยวไปโทรหาตุ๊กตา
อืมกว่าจะได้มาได้มาก็ได้อยากมาอยาก
พอนะชื่นใจแล้วนะวันนี้อาบน้ำพ่อ
อยากจะมาจะมา
อืม
น้องเข้าเอาหางน้องมาให้แล้ว อันนึง
โอ้ขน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 
ขนขนขนตัว
คนเออ
โอ้ สุดยอดแล้ว สุดยอดแล้ว โอเค เป็นไงล่ะ คุณพี่ประนอมสุดพุ่มเป็นไง ไม่ไม่เห็นพ่อเอกได้เป็นไง
ก็ดูทุกวัน
ดูทุกวันใช่ไหมไม่เห็นเห็นอยู่อยู่ใกล้ชิดแบบนี้เป็นไง
ก็
มีความสุขดีนะ
จะเป็นไงอ่ะ ก็ก็อยากมานานแล้วอะ
มา มามาครั้งนี้ครั้งครั้งที่เท่าไหร่ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเนี่ย ครั้งแรกก็อยากมา
โอ้โอ้แต่ฝากฝากเงินมาทำบุญอยู่เรื่อยๆอยู่
ไม่ได้
แต่ไม่ได้มา
อ่านั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่ก็ร่วมบุญวันกฐินก็ร่วมบุญกันมาเนี่ยร่วมบุญกันมา
อ๋อ
แล้ววันที่โอนตาทรายนั่น โอนมาคนเดียวโอนทางประธาน โอนเข้าบัญชีประธานมา
อ๋อ อ๋อช่วยตอนซื้อทรายใช่ไหม
อ่า ซื้อทรายมาเท่าไหร่สองคิว
พี่ลินมาเขาบอก จะจะจะเอาเงินมาฝากผมเพราะว่าต้องฝากคุณคุณธนบดีแล้วผมจะทำคลิปให้ แต่คุณธนบดีพอดีมาเขาก็
ไม่เป็นไร
ผมเนี่ยไม่ได้ถ่ายคลิปวันนั้นนะโอ้ย
ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสไม่เป็นไร
คือ
เราทำด้วยใจทำให้พ่อ
คือ มาทำบุญเนาะ
เห็นพ่อเล่นทรายก็ชอบ ชื่นใจสบายใจ
อ๋อ ใช่น่าจะได้เห็นคลิปผมถ่ายเล่นทรายอยู่นะ
ดู
นั่นนะ
ที่ประธานเปิดครั้งแรกเลยก็ดูที่ประธานเขาเปิดให้ดูที่เขานั่นกล้อง
อ๋อ แต่ตั้งถ้าถ้าตั้งใจมาถ่ายไม่เล่นนะต้องแอบถ่าย
อ่าไม่เล่น แล้ววันที่เปลี่ยนเปลี่ยนวันแรกอ่ะเปลี่ยนวันแรกนะอุ้ยนั่งส่องตลอดเลยพาตั้งส่องตลอดเลยพ่อเล่นอุ้ยงัดนู่นงัดนี่ส่งให้พี่สาวก็ดู
อืม อืม
ตื่นแล้วเหรอคะแม่
ชื่นใจเห็นพ่อเล่นใจแบบมีความสุขอ่ะ ชื่นใจ
ตื่นแล้วเหรอ นั่งหลับอยู่ตื่นแล้วเก่งหวยอยู่
ใครจะว่าเราข้างไทยเราก็ ยอมรับว่าข้างไทยก็ชอบช้างมาตั้งไหนแต่ไรแล้วอ่ะ
เอ่อ
ตาบวมหมดเลย
เราศรัทธาของเราเนาะ
เลขเยอะจัด
อ่าชอบช้างมาตั้ง
เราชื่นใจเราได้
ช้าง
เอาที่เราชอบ
ทำบุญกับช้าง
คนชอบช้างมาตั้งแต่เด็กแล้ว
ที่เราชอบจริงๆ พอเห็นแล้วก็ชอบทุกตัวเลย อันนู้นก็ชอบ
ก็ติดตามช้างเขาใหญ่อยู่ไงพอดีพ่อเขาเด้งขึ้นมาวันชุดชายชุดดำอ่ะ
อันนี้ก็ชอบไอ้ที่เราชอบอะเขาจะอั้นน่ะ ขนาดหนูพูดว่า
ก็เลยติดตาม
อ๋อ
จะซื้อแต่หวยออกงวดที่แล้ว
มาวันเลยตื่นมาป่านไหนก็หยิบโทรศัพท์
มันยังมาอั้นอีก อายุพ่อเอกมันไม่เคยออกเลยเนี่ยตามมาเนี่ยครึ่งปีแล้ว
ก็ จะจะอยู่ช่วงรอบดึกอ่ะ อยู่เอ่อกับคุยอยู่กับแก๊งยันหว่างอ่ะ
ออกสักทีเลย
อ๋อกินกันหน่อยใช่ไหม
อยู่ อยู่รอบดึกเพราะกลางวันนะต้องทำในสวนทำอะไรไง
ท่านชอบน้ำนะ
จ้าอืมชื่นใจ
เป็นใจ
นี่นะครับ ทุกคนแม่ประนอมสุดพุ่มคนนี้ FC ที่คุยกับพวกเราบ่อยๆนี่แหละคนนี้ตัวจริงเสียงจริงเนาะมาแล้วนะ
ไม่ค่อยได้เม้นเท่าไหร่กดหัวใจแล้วส่วนมากเม้นแล้วมันมันพลาดอยู่เรื่อย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนกลับเดี๋ยวจะให้ของฝาก จะได้คิดถึงกัน ตอนนี้ยังตรวจสอบอยู่นะ
ค่ะไม่เป็นไร แอดเก่งอ่านได้
โอ้
ทำเอาอะไรก็ถูก
ภาษาอังกฤษไม่เป็นไงแล้วปสี่แล้วไม่เป็นภาษาอังกฤษ
อืม
อ้าว
ใช่ใช่
ของของคุณหนึ่งให้ศูนย์เก้าศูนย์ไอ้เก้าศูนย์เก้าวันอะไรเนี่ย
เออเห็นแกพูดอยู่
อ่ามีการให้หวยด้วยเหรอ
เก้าศูนย์เก้า
อืม
ซื้อไปแล้วเก้า
ดูคลิปมาตลอดวันที่มาตรวจเขาจะรักเสื้อลายนั่นก็อุ้ยดูแล้วหมั่นเขี้ยว
เออศูนย์เก้าเก้า ของของแม่กำแพงแม่แล้ว
บอกถ้าอยู่ใกล้ๆนะอืมหมั่นเขี้ยวเลยมากเลย
ของแม่กำแพงแม่อะไรนะ
อ๋อไม่เป็นไร
เห็นอยู่เมื่อเช้าเลยซื้อ
ตอนนี้เหตุการณ์ปกติแล้ว
อ่า
ตอนนี้มีแต่เรื่องดีๆ สวยงามของกับพ่อเอกเนาะ
สบายใจแล้วอืมดูแล้วไม่เครียดช่วงนั้นนะดูแล้วเครียดสงสารพ่อสงสาร
อืมมีแต่สิ่งดีเข้ามาแล้วตอนนี้
อืม
ประธาน
อืม
สวัสดีค่ะมานา
ครับสวัสดีครับผม
นี่นี่นี่อ่ะอันนี้มาฝากหน่อยแกไอนี่ไว้ดม
อ๋อขอบคุณครับผม
ถ้าสนใจก็ซื้อสั่งมาขายได้เนี่ย
ฮัลโหลพี่
ฮะ
อย่างดีเลยลองใช้ลองดมอยู่
โอ้น้ำมันเหลืองตาดอกบัว
ก็ ใช่
โอ้
ใช้อยู่ไม่เคยเป็นหวัดไม่เคยทำ
ประธานประธานพวกนั้นที่เดินโทรศัพท์ไม่
ครับผม
ใช้อยู่
อยู่ได้
ขอบคุณมากมาก
ประจำ
โต๊ะตรงข้างหนูเลยโต๊ะที่เมื่อก่อน
ขวดทดลองลองใช้
ๆชื่อพี่อะไรครับ
เขาเอาวางที่กาแฟอ่ะ
ประนอมสุดพุ่ม
อ๋อพี่ประนอมสุดพุ่มอ้าวเจอตัวจริงเสียงจริงวันนี้นะฮะครับผมพอดีกล้องหันเข้าป่าเดี๋ยวเอากล้องมาก่อนเดี๋ยวมา
นี่ไง นี่แหละประนอมสุพุ่มเสียงจริงตัวจริง
อ่าอ่าอ่า
คุยกัน เมื่อกี้
นี่แหละ ตรงนี้แหละก็จะได้มาร่วมสร้างบุญสร้างบารมีกับพ่อ
ก็ ก็ได้ท่านเห็นเขาก็ชื่นใจแล้วอ่ะ
โอ้เราจะขออะไรครับหนึ่งอย่างครับหนึ่งข้อ
พี่แดง
นี่อ่าถ้าเขาขอโชคขอลาภนะ
ขออย่าให้
มาพี่แดงเนาะ
ถามว่าขออะไร ขออย่าให้มีอย่าขอให้มีให้ให้เงินอย่าให้เงินขาดมือ
แดงสวัสดีค่ะเขาก็คุยกัน
มีเงินไหลมาเทมาด้วยมา
อ๋อ
มาแดงอาบน้ำ
หาให้พ่อพาย จะมากจะน้อยก็ขอให้ได้ให้พ่อ
เดินข้างสาธุค่ะ
ยื่นกัน
โอ้นะครับนี่คือ
สาธุ ไม่ขออะไรไม่
อ่า
อ่ะไม่ผิดครับ
ขอมากพี่พี่แดง
เราขอได้ในสิ่งที่เรา
อ่า
ขอหกล้าน
ขอเนาะ เราเชื่อนะครับแต่
เป็นสิ่งที่เรา
ขอหกล้าน
เราก็
ปรารถนา
ไม่เอามากขอหกล้านพอ
เพราะอย่างอื่นเราก็ไม่เดือดร้อนนะ บ้านก็มีอยู่ที่เราก็
เราเหมือนกัน
โอ้
มีอยู่
มักน้อยมักน้อย
ครับ
เราไม่ต้องเช่าบ้านเขาอะไรหนี้สินไม่มี
เอาแค่หกล้าน เก็บเก็บไม่เก็บ
อืม ดีฮะ
อ่าประนอมสุพุ่มอยู่ที่ไหน
อยู่ เข้าไปสนามแข่งพัทยาเซลกิตแล้วเข้าไป
โอ้อยู่พัทยา
โอเคครับทุกคนครับ
โอ
อยู่ตำบลห้วยใหญ่
้
ก็ไม่ผิดครับเราขอได้นะครับ
ไม่ใหญ่
ก่อนก่อนจะถึงตลาดจีนช่างแง้ว
มาแล้วก็อย่าลืมขอพรขอโชคขอลาภกับพ่อพายเนาะกับพ่อปู่
อ๋อ
อยู่ศูนย์กลางเลยตลาดจีนตลาดช่างแง้ว
แม่ย่าศาลประกรรมพระแม่ย่า
อืมพัทยา
เข้าไปมหาลัยธรรมศาสตร์ซอย สนามกอล์ฟโปโล
สนามกอล์ฟโป
อ่าโปโล
ที่พัทยา โปโลที่พัทยา
อ่าอ่า
อ๋อ ทางเข้าใช่ไหม
อ่า สนามกอล์ฟโปโลกับคันที่ขับอยู่ที่เดียวกันเลยที่สนามโปเออโปโลก็อยู่ซอยเดียวกันหมดเลย
อืม
ทางตรงนั้นสนามกอล์ฟสามสามแห่งเลย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวว่างเดี๋ยวเดี๋ยวผ่านไปทางนู้นได้แวะไปได้ไปเที่ยวด้วย
บ้านอยู่ติดถนนเลย
โอ้ยง่ายเลยถ้างั้นบอกมา อย่างนี้ต้องให้เบอร์โทรแล้วล่ะ
มาออกมามาโชว์อยู่นี่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวจะว่ายายดูก่อน
เราเราจะไปตัดใบตองไว้พ่อเอกเดี๋ยวข้างในผมเดี๋ยวผมจะหาอาหารให้พ่อเอก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวยายจับก่อน ยายก็ตาไม่ค่อยดีลูกเอ้ย
ผมไม่เข้าใกล้เดี๋ยวผมเอาใบตองว่ะ
อ่ะอีกคนนึงอ่ะ
อืม
อีกคนนึง
มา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 ใครยังไม่ได้ตังค์
แล้วท่านจะดูไลฟ์สดอยู่ตลอด
คน ให้ยังคนคนสวยมาให้
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ
นี่ทำมะขามมาให้ลองชิม
โอ้ดีเลยจะได้ไม่ท้องไม่ผูกนะคะ
แบ่งแบ่งกัน แต่มะขามอันนี้ไม่ต้องกลัวท้องเสียเพราะเราแช่น้ำปูนเราทำไม่
ไม่ลูกโจ้แล้วยายดูสิ
อืม
ใส่สารทำเอง
อ๋อจ้ะจ้ะทำเองทำเองนี่ปลอดภัยโอ้ยดูน้องมีตังน้องมีตังเอาขนมาให้คุณป้าใช่ไหมคะเออวันน้องมีตังยังไม่ไปโรงเรียนน้องมีตัง
ให้ว่าแบ่งลองชิมกันคือให้ YouTube
วันนี้วันหยุด
นึกว่ามาจะไม่
วันนี้วันหยุดอะไรอ๋อวันเสาร์โถเอ้ยก็เป็นเพราะว่าเราไม่มีวันหยุด
โอ้ อืม
เราทำงานตลอดนะคะ
นึกว่ามาจะไม่เห็นพ่ออาบน้ำอธิษฐานมาตลอดทางเลยเมื่อวานว่าขอให้ได้เห็นพ่ออาบน้ำนะอะไรนะ
เป็นไงคะ อ๋อเห็นอ่านน้ำแบบขัดนะใช่ไหมจ้ะเออ
ชื่นใจ ไม่ไม่ขัดขัด ขัดไม่ค่อยได้
อ่า
ถ้านอนไม่ได้
ป้าคิดหมดสต็อกแล้วเลยต้องมา แต่เมื่อวานติดงานเมื่อวานนี้จัดงานเลี้ยง
อืม ก็โทรหาพี่ลินเมื่อเช้ามืดกับพี่ลินก็บอกมาไม่ได้
ที่ที่ลินปกติเขาจะมาเสาร์อาทิตย์เนาะ
มาไม่ได้เขาบอกลาบ่อยเดี๋ยวโดน
สวัสดี เขาลาเขาเขาลาแล้วไง
อืม
แล้วแล้วแล้ววันที่สิบเก้าเขาก็ต้องเขาลาอีก
อ่า
เขาจะมาเจอพี่ยุพิน
เขาบอก เขาบอกมาลาบ่อยเดี๋ยวโดนเนาะ
โอ้ย
แต่แต่ไม่ยอมโปรไฟล์ไม่ยอมใส่รูปนะ
อาย
ใส่ใส่แต่เป็นเป็นภาพแบบเบอร์เบอร์การ์ตูนอ่ะ เป็นเป็นแบบสีส้ม สีส้ม
อายไม่สวยเหมือนคุณป้า
อืม
ไม่เห็นใช่ไหม
อ่า
ลืมหมดขี้เกียจมันจะอยู่ชิดกันมากเลย
ในสร้างห้องน้ำด้วย จะใช้เอาทำอะไรก็แล้วแต่ตามประสงค์
สาธุสาธุครับขอบคุณมากๆเลยมาคุณแม่มอบ
ขอกอดหน่อยอยากมีน้องอยากมีน้องชายเนี่ย
ไม่หา ไม่กลัวผมหรอกไม่กลัวไม่กลัวหรอกเอาตังค์เหรอ
ไม่มีไม่มีน้อง ไม่มีน้องเขาเนี่ยอยากมีน้องชายแบบเนี้ย
อืม
ภูมิมา มามามาเดี๋ยวผมมอบของที่ระลึกด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ประนอม
อ่าสาธุ
เอ่อเอา
อ่ะเดี๋ยวรับก่อน
จะได้ถ่ายรูปให้เห็นชัด
มีพี่สาว
อ่ามาด้วยกันถ่ายด้วยกัน
อ๋อ สองพันนะบรรเทาสุพุ่มมอบเดือนสองพันนะ
สองพันห้ารวมสองพันห้าร้อยบาท
สองพันห้าร้อยครับรวม
ๆพันห้าร้อย
ก็จะใช้นี่แหละครับ ปรับปรุงพื้นที่ค่าใช้จ่ายคนงาน อ่าช้างอยู่นี่ช้างอยู่นี่
อ่า
อืม
มา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้มไปฟัง
เมื่อเมื่อเมื่อที่เสียงตายก็โอนมาเข้า
ยังค่ะ
ครับผมอ่า
ติดติด
อ่ะผมอยู่ตรงกลางเลยมา
เออจ้ะ
อืม
อ่าได้เท่าเทียมเท่าเทียม
อ่าหนึ่งสองหนึ่งสอง โอเค
ดีใจไหมครับ วันนี้ฮะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะอีกสักครู่
ดีใจเนาะ ได้เจอพ่อพ่อเอกได้อาบน้ำพ่อเอก
ฮะ
มาดูพ่อเอกอาบน้ำเจอคุณวีด้วย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มาจากชลบุรี
อนุดีขอนอนสุดพุ่มนะครับทุกคน
ครับ
ได้เจอได้เจอตัวจริง
มาเจอคุณธนบดีแล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่ฮะ
ต้าต้า มาเอาพ่อยายเอกไหมที่เจิมหัว เอาหางเจิมศีรษะให้
มาตุ๊กตามาหลาน มา
โอ้โหโชคดีเลยเนี่ย
มาเจิมหน่อย มาเถอะ
พี่ประนอมครับ
อ่ะเดี๋ยวเจิมให้เดี๋ยวเจิม
พ่อพายกับคุณธนบดีใครหล่อกว่ากันครับ
เท่ากันเลย
เข้ากันเลย
โอ้
โอ้โห สาธุ สาธุ โอ้อย่างนี้รักกันเลยเนี่ยรักเลยเนี่ยรักเลย
เออ
นี่
เดี๋ยว
หล่อเท่ากัน
ธรรมดา
ผมมีของที่ระลึกให้
เลยเหรอครับ โอ้ฮะ
เดี๋ยวมีของที่ระลึกให้นะ
นะฮะอ่ะดีครับดี
เดี๋ยวผมไปเอาให้เนาะ เดี๋ยวจะจะ
พอนอนสุดพุ่มนี่ก็ดูตลอดนะ ดูพวกเราตลอดนะ วิ่งทุกช่องเลยเออเป็นห่วงมานาด้วยเออมานาไม่สบายดูพี่มานาด้วยนะบอก
เออ โอ้โล่งเลยครับเนี่ยผมทาเมื่อกี้คัดจมูกไหม
โอ้
เมื่อกี้คัดจมูก เนี่ยผมเอาทาแล้วก็รู้สึกว่าอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะขอถ่ายคนละคน
เวลาไอนะเวลาไอนะเหยาะไป
หายใจโล่ง
ถ่าย
ฝ่ามือหน่อยๆ แล้วก็ขยี้ขยี้แล้วโอ้
อืม อืม
โล่งหายไอ
เออคัดจมูกหายเลยเมื่อกี้
เมื่อก่อนนะไอ ไอจนหาหมอที่ไหนที่ไหนโรงพยาบาลไหนไหนไหนไม่หาย มาได้ยาตัวนี้เขาแหละ
อืมฮะ
เป็นโควิดไม่ต้องไปโรงพยาบาลเลยอะดมตัวเนี้ย
อืม เมื่อกี้คัดจมูก
อ่ะ
อืมหาหายโล่งเลยโอ้ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะฮะ ที่เอาน้ำมันเหลียงมาให้ผมนะอืมอ่าวันนี้ อ่า คุณธนบดีจะให้สัมให้จับพ่อพายนะฮะ
เขาบอกเขาจะให้เจิมหัว
ให้เจิมหัวโอ้โหฟุกเลยเนี่ย
อ๋อเหรอให้เจอหัว
ดวงดีนะ
โอ้โห
โอ้
อธิษฐานมาตลอดทางเลย
อธิษฐานมาแต่บ้านเธอทางเลย
ฮะ
อธิษฐานว่าไงให้ได้ได้สัมผัสพ่อ
อ๋อสิทธิพิเศษมากเลย
ติดตามมาตั้งแต่วันชัยทุกดำยังไงก็ขออย่าให้พลาด
ครับผม
อืม
ดีใจมากเลยอะดีใจใจสั่นเนี่ย
สุดยอดเลย มาครั้งแรกก็ถือว่าเป็นสิทธิพิเศษเลยเนาะวันนี้ มาเจอพ่อพายเอกชัยนะฮะ แล้วก็ได้มาสัมผัสพ่อพาย
อืม
แล้วก็ได้ขนพ่อพายไปเยอะเลย
อ่ะให้ให้เก็บไว้รวมกันไว้เพราะลูกหลานเยอะทางโน้นลูกหลานเยอะ
โอ
อืม
เดี๋ยว้ไปแจก นี่ไม่มีลูกไงหลาน
มามา
ครับผม
หลานมีหลานก็มีแต่หลาน
ฮะ ได้ยินข่าวว่ามีผู้ช่วยหานะครับอ๋อไหนไหนคนนี้เหรอ
นี่นี่นี่ตัวเล็กๆเนี่ย
โอ้โหแบงค์แบงค์เต็มไม้เต็มมือเลยดูสิ
สามคนกันนี่
อ๋อ
โอ้โหเนี่ย
นี่เก่งมากเก่ง
นี่
นะให้เด็กๆ
มาก
ให้น้องมีตังค์ให้เด็กๆที่ช่วยหาแจกคนละยี่สิบบาท
เกรงใจ
เดี๋ยวมา
ครับ
อยากมาช่วยพ่อเต็ม
เรื่อยๆเดี๋ยวมาเรื่อยๆ
อยากมาช่วยพ่อตรงนั้น
ครับผม
อันนี้ได้แล้วเนี่ย
เอาไปอีกได้ แจกญาติพี่น้องแจกกันนะครับต่อไปยังไม่มีนะ หมดก็คือหมดเลยครับ หมดก็คือหมดเลย
ซื้อรางวัลไปแล้ว เดี๋ยวถ้าถูกก็เดี๋ยวให้พ่อหมดเลย
ต้องถูกสิ
อืม
โอเคเดี๋ยวจะให้ เดี๋ยวจะพาเจิมสี
โชคดีนะเนี่ย
ตามมา
โชคดีมากเลยได้ได้ได้เจิมด้วยเนี่ยโชคดี
เดี๋ยวเจอด้วย
โอ้ขนขนคิงลุกหรือเปล่าครับ
ไม่ต้องนะคะไม่ต้อง
อะไรคนคิงลุกอะไรนะคุณเคยคิงลุกไอ้คนคิงลุกอะไรนะ
สั่นหมดแล้วเนี่ยดีใจสั่นหมดแล้ว
เอออะไรคนคิง
ตันหมดเลยนะ
ตื่นเต้น ตื่นเต้น
อืม
ใจเต้นแรงเลยเนี่ย
เต้นแบบเป็นปลื้มไง
ตุ๊บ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 
เออไม่ใช่เต้นแบบไอ้โลกอะไรเงี้ยที่แบบเป็นปลื้ม
พี่อะไรนะชื่อพี่อะไรนะ
ดูตรงนี้ดู
ประนอม
นอม
พนอนสุดภูมิ
ประนอมสุดพุ่ม
อ๋อมีแต่นก
สวยมาก สวยสวย
ให้คนละเหรียญ
อ๋อแม่มัมแล้วพ่อเอก พอละใบกล้วยพอละ
เอาเอาถุงละ
ของต้าถ่ายด้านหลัง YouTube ตัดเรียบ
อ่ะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นรอบพิเศษนะฮะ
เหลือง
ตั้งแต่อ่าพี่ประนอมเนาะที่เดินทางมาจากชลบุรีได้มาสัมผัสพ่อพาย
ด้านหลังพ่อ ต้องถ่ายด้านหน้า เอ่อคุณประนอมคุณประนอม
ไปเพิ่นไปน้ำไป
เชิญเชิญตรงนั้น
ไปไปไป
เข้าเข้ามาทางนี้ค่ะ
ไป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 
เร็วๆครับเร็วๆเข้าไปเลยครับเร็วๆ
นกเอาไม้ออกให้หน่อย
เอาไม้ออกให้หน่อยแล้วออกไม้เอาไม้ออกให้ก่อน
วิ่งมา
เร็วๆเร็วๆเออสิทธิพิเศษเลยอ่านี่ครับได้ถึงกับพ่อพายแล้วนะครับ
ไปแล้วนะปนอนสุดพุ่มอะถอยมาถอยมา
ครับพี่ประนอมเป็นยังไงบ้างครับผม
ชื่นใจปลื้ม
ถอยมาถอยมา
โอ้สุดยอดเลย โอ้โหวันนี้สิทธิพิเศษมาก
อ๋อ
สีขาวไหมแม่ คนไม่ว่าท่านหลายปีแล้ว มาครับมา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 เจอมา
มามาคุณวิชัย
มาทุกคนมาได้หมดทุกคนเลย
มีใครบ้างมีใครบ้าง?